เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พบกับผมนะครับ MaxGaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกมในตำนานนะครับ ที่ชื่อว่า Blitz Brigade นั่นเองนะครับถูกอ่านชื่อถูกปะวะ <laughs> ชื่อยังอ่านไม่ถูกเลยนะครับต้องขออภัยจริงๆนะถ้าอ่านชื่อไม่ถูกนะครับแม่งพูดมากกว่าวันเนี้ย โอเคครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ cast มาหลายวันนะครับ ที่ผมมา cast เกมนี้เพราะว่ามีคนเรียกร้องมาเยอะนะครับ บอกว่าพี่ค่ะ cast เกมนี้ดูหน่อย ได้ข่าวว่าพี่เซียนไม่ใช่เหรอผมก็ไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้นหรอก ที่จะมา cast ได้เนี่ย ก็ที่ผม cast ในช่วงนี้นะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ว่างที่สุด เพราะว่าไม่ได้ว่างเพราะอะไรครับ ว่างเพราะว่า มันว่างตรงที่ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมไม่ได้อัพคลิปลงเมื่อครั้งที่แล้วเมื่อก่อนอัพคลิปลงผมก็เลยไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันจะบวกความ lag ของคลิปนะครับ ด่านเมลตาด็อกส์นะครับ ได้พอดีเลย ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมาช่วยฝั่งอธรรมกันดีกว่านะครับ ฝั่งที่โดนรังแกนั่นเองนะครับ บีไรริชิสโตนโอ้ยมันแหลกมากเลย เอ้าชนะแล้วเหรอ อะไรวะ โอเคไม่เป็นไรครับ โอ้โห แม่งมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยเว้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นเองนะ ไม่ต้องแปลกใจ Waiting for player rush เขาดาวเจ็ดนะครับ ทำไมมันต้องมาอยู่ฝั่งนี้ด้วยวะ ไอ้ sniper ไอ้ ไอ้คนบ้า ไปไกลไปอะไรวะ ผมอยู่ฝั่งไหนก็ชนะหมดเลย นี่อย่าบอกนะว่าชอบกูเนี่ย ตามกูมาเพียบเลย อือหือ แดงก็แดงเถือกหมดเลยนะ ไม่ ไม่มีอะไร โห เริ่มย้ายหนีหมดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวผมย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง เอ๊ะ ไม่เป็นไร คุณอยู่ฝั่งนั้นแหละ โอเคเปล่า เอ้า โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ อยู่ตรงนั้นไปละ เอ้า อะไรวะ โอเคคลัช เอ้า ชีด มาแล้วครับ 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 โอ้ขออภัยจริงๆนะที่มันแหลกนะครับ โหอะไรวะ ถ้าผมไม่ลงไปช่วยนี่คงแย่เลยครับ อือหือ นุ่มแบบนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห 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 มารัวครับ โอ้โห โหดซาด ใครเมื่อกี้ใครเขามารัววะ มันมันโหดจังวะ อืม อืม โอ้ย หืม ผมไม่แคร์นะเกมนี้ วันหลังขอเลยนะผมจะมาแคร์แล้วแหลกมากครับ ขอโทษด้วย หืม ว่าจะอวด อวดเก่งนะหน่อย มันโคตรแหลกเลย ขออภัยจริงๆครับ อื้อหือ สู้ไม่ได้แล้วคราวนี้ สู้ยังไงก็แพ้อยู่ดีครับ โคตรเสียใจเลยว่ะ เจ็บใจโว้ย ไปเสียคะแนนให้คนอื่นเขา แม่ง ไม่ดีเลย อุ้ย ถ้ามันแหลกจริงๆก็ต้องใช้ปืนนี้แหละครับ เป็นปืนสำรองที่ง่ายสุดละ น่าอย่างน้อยยังได้หนึ่ง headshot นะ ไม่เป็นไร เราไม่ต้องเครียดนะครับ อุ้ย หืม แหลกแท้ครับผมบอกเลยผมแคสไม่ได้จริงๆครับ Mission Fail โอเค งั้น fail มึงเติมให้กูบ้างสิไอ้สัส อืมอะไรวะ ทำไมทำเงี้ย อืมเมื่อกี้เกือบชนะอยู่แล้ว อะไรวะอือหือ อืม ใครเอาวิ่งป้อนไปไหนวะ เฮ้ย ไม่แฟร์เลยแหลกให้เล่นแบบแหลกๆอย่างงี้ไม่แฟร์เลย แล้วยังไงฝั่งผมก็ยังชนะนะครับ ยี่สิบสามนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสิบแปดอันนี้สิบแปดประตูต่อสามสิบนะครับ ไม่ต้องเครียดไป โอ้ ที่สามเลย อะไรอะไรกัน ผมนี่ โอเคครับเอาใหม่เอาใหม่คราวนี้ผมจะมาพยายามไม่ให้เฟลที่สุดนะครับ เฮ้ยเดินไม่ดีเกะกะว่ะ เกะกะว่ะอะไรวะ โหแม่งเกะกะว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่มเอาเพื่อนเราตายนะ โอ้อะไรวะเกะกะว่ะ แหลกด้วย ผมไม่อยากจะเลิกเล่นมากเลยครับ แหลกสุดขั้ว โอ้อะไรวะ อือหือหลับไปหลับไปโอ้โหอ๋อท่านอนเขาอืมหลับสบายฝันดีครับ อืมจบตานี้ผมขอเลิกเลยแล้วกันครับ <laughs> ผมไม่ไหวละไปให้คะแนนเขาฟรีๆแบบนี้ผมไม่ยอมครับ ไว้ผมเล่นแล้วเดี๋ยวผมจะลงภาพให้อีกรอบนึงแล้วกันนะว่าผมเล่นเล่นชนะยังไงนะครับ คราวนี้ผมไม่ยอมครับยังไงผมก็จะต้องฆ่าไอ้อ้วนนี้ให้ได้เอาเอาโอ้โดนต่อยโดนต่อยโอ้ยไม่ใช่โดนต่อย <laughs> โดนมันโจมตีครับโดนมันโจมตี ฝั่งเราครับฝั่งเรา นี่รู้คือผมเล็งไม่โดนแม่งสักคนเลย รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งครับ การแคร์ที่กาก กากเชี่ยๆเลย โอ้โหโอ้โหโอ้ เดี๋ยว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  ขอกลับไปล้างแค้นได้ไหมเนี่ย มันรู้ไหม มันรู้ไหม ไม่รู้ใช่ไหม ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ล้างแค้น ขอล้างแค้นหน่อย ขอล้างแค้นหน่อย เอ้ย อยาก อยากฆ่ามานานแล้ว ไอ้บึกเอ้ย ฉันอยากฆ่าเองมานานแล้วล่ะ อะไรเราไอ้บึก ตาย จบ อ๋อ โอ้ย อื้อหือ โอ้โห อย่างโหดเลยปืน ปืนบ้าอะไรกันเนี่ย พลังแรงม้าเลย อืม ยี่สิบสองละ ครับ ผมบอกกันเลยนะครับ ว่าผมจบคราวนี้ผมไปละ ยังไงผมก็จะไม่แคสต่อครับ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดครับ ผมแม่งโคตรกระตุกเลย ผมทน ผมอยู่กับไอ้ ไอ้ความกระตุกนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย อือหือ ทำไมหัวไม่แตกอะที่วะ ไอ้นี่คอยหนุนหลังให้ อือหือ ไม่ดีเลย อือหือ มีคนเพิ่มเลือดให้อีก ไปตายซะซาร่า โอ้ย ล่วง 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 ไม่ว่าเหตุผลใดผมก็จะเลิกแคสเกมนี้ครับ เพราะว่าแม่งโคตรกระตุกเลย อือ อือ ตาย โง่อะ อือหือ โง่อะ อ่า let's go let it go let it go let's go let it go แม่งมาแล้ว จะมาล้างแค้นผมไม่ได้ อือหือยังไงก็ล้างแค้นผมไม่ได้ ครัช อืม จบปุ๊บเลิกแคสเลยเกมนี้ ผมจะไม่ ผมหวังว่าผม ด้วยความหวังอย่างยิ่งคือผมจะไม่มาแคสแม่งอีกเลยนะครับ เนื่องจากแม่งโคตรกระตุกเลยนะครับ ขอสอยไอ้นี่ก่อนได้ไหมเนี่ย อืม ขอสอยมันบ้างดิ ขอสัก headshot หนึ่ง โว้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 อุ้ย อื้อหือ ชนะที่หนึ่ง ครัช ใช่เหรอวะ ใช่ ใช่ด้วย เฟสเฟ่เลยครับ คราวนี้เป็นไงล่ะ อืม โอเค ผมขอจบแค่นี้แล้วกัน ไม่ใช่ที่หนึ่งด้วย โอเค ผมขอจบแค่นี้แล้วกัน ไม่ไหวจริงๆแล้ว โอเค ต่อกับเกมหน้านะครับ วันนี้ สำหรับวันนี้ MaxGaming ลาไปก่อน สวัสดีครับ